เตรียมมาไว้8ข้อนะครับจริงๆแล้วกะไว้แค่4ข้อนะ น้องบอกจะมาดูถูกความสามารถอะไรหนูพวกผมขนาดนี้ อะไรอย่างนี้ แต่โดยปกติจะประมาณ4ข้อครับสำหรับม.4 อะไรเงี้ยครับเพราะว่า มันจะค่อนข้างช็อกด้วยเรื่องหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องปริมาณทั้งอะไรหลายอย่างคือมันอยู่ดีๆมันก็แบบเห็นข้อสอบ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่าทำไมถึงอยากให้เห็นไว้เลย จริงๆเอาข้อสอบฟิสิกส์ไอ้นั่นฟิสิกส์ก็เป็นข้อสอบเข้ามาอะไรเกือบหมดเหมือนกันนะ จริงแล้วจะให้เห็นเอาไว้ครับว่าเฮ้ย สุดท้ายแล้วม.ปลายอ่ะมันต้องพยายามเยอะขนาดไหน ที่จะไปถึงตำแหน่งที่ทำข้อสอบแล้วได้คะแนนเยอะๆครับ คือมันผ่านความพยายามมาเยอะมากๆมันก็เลยมีคนอยู่2ประเภท ประเภทแรกก็คือเจอไปแล้วก็แบบ กูไม่เอาละ ไปดีกว่าตรู bye bye อะไรเงี้ยกับอีกคนประเภทหนึ่งก็คือ แปลว่าโอ้โห แม่งยากว่ะแต่กูอยากจะเข้าคณะนี้ให้ได้อะไรเงี้ยต้องแบบพยายามอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนอยู่2ประเภทนะครับ ด้วยความที่ด้วยช่วงม.ปลายเดี๋ยวพี่บอกก่อนช่วงม.ปลายอ่ะ พยายามอย่าเรียนตามเพื่อนน้องต้องตั้ง target ให้ตัวเองสูงๆเข้าไว้ก่อน ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งครับมันเป็นเรื่องของการสอบชิงทุนก็ว่ากันไป เข้าได้ก็ดี เข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ อ่ะเรามานั่งทำดีกว่าเดี๋ยวพี่ให้ข้อละ4นาทีนะครับต่อข้อแล้วลองนั่งทำดู ยังจำแผนภาพแวนออยเลอร์ได้ใช่ไหมครับ ที่เราทำกันคราวที่แล้วประมาณ10ข้อ น่าจะยังพอนึกภาพออกนะครับเดี๋ยวเราจะใช้พวกเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ข้อแรกให้ทำขำๆเนาะมาถึงแบบโดดๆเลยไม่บิ้วอะไรขึ้นมาเลยแล้วลองทำดูนะครับ4นาทีให้4นาทีเขียนอะไรได้บ้างเขียนมาให้ดูหน่อย เอาเขียนให้เยอะที่สุดที่เยอะๆได้นะครับ ให้4นาทีเนาะเดี๋ยวจะอธิบายอะไรด้วยเหมือนกัน เวลาทำอะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออันนี้ก็แผนภาพแวนออยเลอร์นึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็เขียนแผนภาพแวนออยเลอร์ไปก่อนนะครับ แต่สูตรอะเราจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับส่วนใหญ่เราก็จะใช้ไปแล้ว เราจะมาแทนเขาเรียกแทนเป็นตัวแปรเพื่อตั้งระบบสมการอันนี้จะเป็นวิธีที่คลาสสิกที่สุดใช้ได้กับทุกข้อแต่ปัญหาคือบางข้อมันจะแก้ระบบสมการค่อนข้างยากพอสมควรเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับคือให้เฮ้ยลืมไปอันนี้คณิตศาสตร์ เฮ้ยลืมไปเราอัดวิดีโอนี่หว่าเดี๋ยวเขียนสวยๆกัน แป๊บหนึ่งนะครับ พอต้องความสวยค่ะ คณิตศาสตร์นะครับแม่ สวยกว่านี้ไม่ได้แล้วภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทย โอ้โหไม่เคยเขียนอย่างนี้มาก่อนอ่ะไปจัดไปครับผม อ่ะทำไงครับโดยปกติก็จะมี A B C D E F G อะไรเงี้ยอันเนี้ยคืออันคลาสสิกที่ ใช้คำว่าชอบพี่ชอบตั้งดีว่ะ พี่รู้สึกว่ามันใช้ได้กับทุกข้อดีแล้วก็ไม่ต้องจำอะไรเยอะ มาดูอันแรกก่อนเขาบอกว่า24คน อันนี้เดี๋ยวเนื่องจากมันเป็นข้อแรกๆอาจจะตั้งช้าๆนิดนึงก็ได้ครับน้องจะมองว่ามันเป็น A บวก B ก็ได้ครับพื้นที่ A บวก B บวก D บวก E 3 4 ตัวนี้ เท่ากับ24ก็ได้นะครับแต่เวลาทำจริงๆจะไม่ตั้งนะน้องจะไปตั้งอันที่มันง่ายๆก่อนนะครับ เพราะว่าในข้อนี้เขาให้อันง่ายๆอยู่อันหนึ่งมาแต่นี้พี่แค่ไล่ตามสเต็ปไปเอ้ยลืม E F G ส่วน B ก็เป็นอะไรครับตัวนี้แบบ B บวก C บวก E บวก F เท่ากับ22ส่วนตัวสุดท้ายก็เป็น D บวก E บวก F บวก G นะครับเท่ากับ21โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ปกติก็จะตั้งประมาณนี้แหละแต่ข้อนี้จริงแล้วเขาให้อยู่ตัวหนึ่งมา คือเขาบอกว่าเฮ้ยมี4คนที่ชอบ3วิชาคือเขาให้ตัว E มาครับเวลาทำพยายามโจทย์พวกเนี้ยมันจะลักษณะคล้ายๆหมดมันให้ทำจากข้างหลังมาข้างหน้า อันนี้ก็เป็น4คนนะครับเพราะฉะนั้นน้องอาจจะ ต้องเรียกเขียนสมการใหม่นิดนึงนะครับแต่อย่าเพิ่งยังไม่จบเขียนตั้งสมการให้หมดก่อน อีตัวนี้เขาบอกว่าชอบเรียนเพียงวิชาเดียว มีอยู่21คนคือพื้นที่ตรงนี้มา A C G อันไหนไม่ทัน บอกนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้ดูที่จอ A บวก C บวก G เท่ากับ21คน ด้วยความที่ น้องมี E เท่ากับเลข4แล้วอ่ะเพราะตัวแปรมันเยอะแล้วมันลายตาน้องอาจจะแปลงสมการนิดนึงครับเพื่อให้มันคำนวณง่ายขึ้นเพราะ E มันเป็นค่าคงที่แหละ 24เอ้ย24อะไร20 b บวก c บวก f อะครับเท่ากับ18 d บวก f บวก g ครับเท่ากับ17โอเคนะครับอันนี้ก็ให้เป็นสมการที่1ไปก็ได้ครับ สมการที่2สมการที่3อันนี้เป็นสมการที่4ประมาณนี้นะครับ ก็น้องดูจากตัวแปรละเกิดอะไรขึ้นครับแสดงว่าข้อนี้เขาไม่ได้ให้น้องมานั่งแก้ระบบสมการนะครับเพราะว่าถ้าแก้ระบบสมการมันแก้ไม่ได้เพราะว่าตัวแปรแม่งมี ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย มี6ตัวแต่สมการน้องมีแค่4สมการ อันนี้โอเคนะครับมันก็จะแก้ไม่ได้อยู่แล้ว เขาบอกว่า จงหาจำนวนนักเรียนที่ชอบภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยแต่ไม่ชอบคณิตศาสตร์ คืออะไรวะคืออันนี้มั้ง ชอบอังกฤษ ชอบภาษาไทย หรือภาษาไทยแต่ไม่ชอบคณิตศาสตร์เขาต้องการ C บวก F บวก G นะครับ C บวก F บวก G ว่าเท่ากับเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการ อันนี้ก็อาจจะต้องค่อยๆนั่งแงะกันนิดนึงเอ๊ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะทำไมเหมือนมันได้แล้ววะแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ ตกใจ A ไม่รู้ทำอะไรดีสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้บอกไว้ก่อนนะอันนี้เป็นเรื่องของการนั่งค่อยๆนั่งแงะๆนะครับพี่จะบอกว่าเฮ้ยถ้าพี่เอา1บวก2บวก3นะครับ ฟังดีๆครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ memory ละใครสร้าง memory ได้เยอะกว่าก็โชคดีไป หรือเขาเรียกเป็นการเลือกสมการมาแก้ถูกอัน1บวก2บวก3เกิดอะไรขึ้นครับน้องจะได้ A บวก ตึกตึก D 2ตัว โอเค น้องจะได้ A บวก 2B บวก 2D บวก 2F นะครับ บวก C บวก G เท่ากับ35เฮ้ยไม่ใช่35เป็น55นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจมั้งเป็นสมการที่4ที่5เฮ้ยไอ้พวกนี้เป็นเรื่องของการแก้ระบบสมการนะครับ พอดีพี่เห็นมันมีไอ้ตัวนี้อยู่เดี๋ยวเผื่อเราจะเอามาช่วยอะไรได้อันนี้ก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกัน พอดีไปเห็นนี่เนาะ a บวก c บวก g อ่ะมันมี a บวก c บวก g อะครับ เท่ากับ21เพราะนั้นพี่เอา4มาแทนใน5นะครับ พี่ก็จะได้ 2b บวก 2d ดึง2ออกไปเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว นี่เนี่ย b บวก d บวก f นะครับ เท่ากับ55ลบ21นะครับ55ลบ21เหลือ34หาร2เหลือ17นะ ที่6น้องบอกเอเราจะไปรู้ได้ไงพี่คือมันต้องอาศัยการแบบคิดคณิตคิดในใจนิดนึงแล้วก็กะเอาว่าเฮ้ยมันน่าจะรอดอะไรเงี้ย ตอนนี้เราได้ตัวไหนมาแล้วเราได้ไอ้พวกนี้มาแล้ว3ตัวนี้ เอามาช่วยอะไรได้ไหมจริงๆแล้วหา F มาได้ก็จะได้เอ้ย หา A ออกมาได้ก็ได้แล้วนะ B บวก D นี่เดี๋ยวพี่เห็นแล้ว เนาะ อันนี้พี่จะบอกว่าเฮ้ย เรามี A บวก G บวก C ตัวนี้นะครับเท่ากับ21อันนี้ไม่แน่ใจว่าทันไหม เสร็จแล้วเรามี D บวก B บวก E บวก F D บวก B บวก F นะครับ เท่ากับ17หารมาแสดงว่าเราหาทั้งหมดได้ก็คือ A บวก B บวก C D บวก E บวก F นะครับ บวก G เท่ากับ เท่าไหร่วะ21บวก17นะครับแล้วก็บวก4นะประมาณนี้ เฮ้ยอย่าลืมนะ A ตัวนี้ ก็คือ21นะครับ ส่วนตัวนี้ ก็คือ17แล้วก็บวก4เพิ่มเข้าไปมันก็คือ A union B ทั้งหมด A union B union C ทั้งหมดอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเนาะเรามี A ตัวนี้อยู่ คือไอ้ตัวนี้ครับเท่ากับ24ฟังดีครับแล้วพี่จะเอาตัวนี้ไปลบกับไอ้นี้ออก พี่จะเหลือ C บวก G บวก F ทันทีนะครับ G บวก F นะครับ จะเท่ากับ 21 ลบ บวก 17 บวก 4 แล้วก็ลบกับ 24 นะครับ ประมาณนี้ เท่ากับเท่าไหร่วะคิดเลขนิดนึง ขอซูมไปคิดเลขหน่อย อันนี้ 25 อันนี้เหลือ 1 ได้ 18 นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นเรื่องของการคิดเลขแหละ อันนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องมานั่งแก้ระบบสมการ